ไอ้โฟน ถ้าเกิดว่าของเรามันเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่มีคนมางัดด้วยอ่ะเราไปหาซ้อมกันไหมหรือไง ปล่อยคนงัดไว้สองสามคนหรือยังไง มึงลองหาลองหา ลองหาดูดิเอาแบบแข็งๆอ่ะเหมือน
พี่ได้หมด
ลองถามที่เอ็กดูได้
สุดของร้านมันถึงกี่โมงอะพี่
ไม่คือมันจะสุดเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ว่ามันไม่มีคนมาเล่นด้วยก็ปล่อยเพื่อนงัดไปคนสองคนก็ได้
ก็เดี๋ยวค่อยว่า มันถ้าคนเยอะมันไม่มาหรอกพี่ใช่ตอนคนหายผมว่ามันมาแน่มันรู้มากพี่
มันรู้อยู่ตลอด
ไอเอาเงี้ยก่อนนั้นเนี้ยผมส่งไอ้ลมไปงัด
ไอ้ย่ามาดูย่ามาดูไฟเมืองบนเร็ว
ครับพี่ได้
เมืองบนพี่เมืองบนเลย
นี่เลยโดนฮิโรชิไปแทงเลย
เฮ้ยพี่เขาจะตีกันแล้วพี่
เอาไปพี่
ถึงตรงนี้ตรงที่ไฟฮิโรชิอะเมืองบน
โอเวอร์อยู่หน้าไก่อะ
ผมก็จะเจอแล้วอย่างนั้นอะ
ใช่
เราไปซ้อมมันละเพราะมันแค่1 ชั่วโมงอะหลังนี้แล้ว
กูอยากไปซ้อมเหมือนกันเอาจริงอะกูว่าแก๊งเราอะเอาจริงนะเว้ยรันอะไรก็แล้วแต่แต่ทีมไฟเรามันอ่อนเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เรามีกี่คน
15
มีกี่คนที่จะไปด้วยด้วย
มี15
คนที่จะไป
ไม่มันจะใช้ว่ากี่คนที่จะไปไม่ได้มึงอยู่มึงก็ต้องไปกันหมดอะไอ้เหี้ย
มันต้องไปกันหมดเว้ยถ้าจะไปอะ
มันใช้ว่าไปไม่ไปไม่ได้ดิแก๊งเดียวกันอะ
ติ๊กดิไม่ไปก็ติ๊กไงไม่เห็นยากมันก็โดนติ๊กดิเริ่มเดือนใหม่แล้วนี่
กูพูดแบบนี้เพราะว่านี่ไงมันก็นั่นไหนเห็นภาพกันอยู่อะ
ไว้ถ้าเกิดว่ามีซ้อมแล้วแบบยังขี้เกียจไปยังอะไรอย่างเงี้ย
เมืองบนจะนี่เรา
เดียวเฮ้ยไอ้เหี้ย
สัตว์กันแล้วนะ
จริงจริงพี่จริงผมก็อยากพูดคำนี้เหมือนกันแหละแต่ก็นั่นแหละ
เราเอาไงเดี๋ยวกูงงหมดแล้วนี่
ต้องซ้อมต้องซ้อม
มาดิพี่เนี่ยเพื่อนจะตีแล้วเนี่ยพี่เมืองบน
ตีแล้วเมืองบนตรงไก่พี่เปาตรงที่พี่เข้าไปดูบ้านงานอ่ะพี่เหมือนนั้นอ่ะ
พี่อยู่แล้วพี่อยู่แล้วมันลงแล้ว
พี่เปาผมโดน
โดนอะไร
อันเนี้ยพี่มาช่วยดิ
เฮ้ยลงนาทำไมมืดอ่ะ
อ้าวก็มีโอเวอร์ไง
พี่เล่นอะไรพี่
เป็นไงน้องมืดโอเวอร์ไงน้อง
โอเวอร์หรือเดมอนเฮดครับโอเวอร์หรือเดมอนเฮด
ทั้งสองแก๊งเลยครับเมืองบนเลยครับตอนเนี้ยจะนัวแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเป็นต่อ
เขาจ้องหน้ากันอยู่ตอนเนี้ย
จะโอครับ
เรื่องอะไรวะมึงไม่รู้จริงหรอมึงเป็นนักฆ่ามึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
ไม่ศึกษาเลยเหรอ
ถ้าวิลเลจอ่ะมันก็ต้องน่าจะไปทาง DMH อยู่แล้วอ่ะ
ชนแล้วชนแล้ว
เป็นนักฆ่าได้ไงไม่รู้ที่อะไรเลย
ชนแล้วชนแล้ว
โอ้ยชนกันแล้ว
โอ้ยรถแม่งกระเด็นขึ้นไปบนหลังคาไอ้เหี้ย
เอ้ยได้ไม่เห็น500,000มีใครเล่นมั้ย
ไม่เล่นนะ
โอเวอร์200,000กลับเต็มมีใครเล่นไหม
รับเอาโอเวอร์200,000รับ โอเวอร์200,000นะรับ
เขาตีกันอยู่ที่ไหนอะ
เมืองบนหน้าไก่เพื่อนหน้าไก่ตีกันอยู่หน้าไก่
โอเวอร์300,000มีใครรับปะ นัดรับไหมแม่นัด
มันใจโอเวอร์กันจัดเลย
พี่ทำไมพวกมันใจโอเวอร์จัง
เฮ้ย EMP แล้วนะ EMP แล้ว
หนูขึ้นมาลูกน้องเปา
เฮียรถสีเสื้อก็เบื่อกันอีกนะ
เดี๋ยวโดนลูกหนูขึ้นมาหนูขึ้นมา
สีเสื้อขึ้นมา
ไม่เราถือกล้องทุกอย่างให้จบ
มันบัฟกันไหมมันบัฟกันไหมบัฟกันไหม
ไอ้ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยโอ้ยชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเราถอยมาหน่อยไหมเดี๋ยวเขามาบูทเรา
ใช่กลัวเหมือนกัน
เดี๋ยวเขาใช้เราบูท
ปืนนะมีปืนปะยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยพี่เกตพี่เกตยิงให้หน่อย
ว่าตัวนี้มันไม่อยู่แล้ว
เอาเพื่อนดิเอาเพื่อนดิ
ไหว ตื่นไปกลับเข้าวงกลาง
เอาเพื่อนดิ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 ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ เพื่อนมา
หนูเราขึ้นหนูเราขึ้นข้างบนไหมลูก หนูตามมา
เอาศพออกไปเลยพี่มืดเอาศพออกไป
ดีมึงเอาศพออกดีเอาศพออกดี
หลังไก่ไปเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อน
ได้แล้วป้าได้
โอ้พี่เปาเป็นลูกไอ้เน่ได้ยังไงวะพี่เปาเป็นลูกไอ้เน่ได้ยังไงวะกูงงจัดเลย
คนเสือกเต็มเลยอ่ะป้าดูดิมีแต่คนขี้เสือกอ่ะ
โอ้
ไปด่าเขาดู
ขอโทษ
ไม่ไหววะ
ผมก็ดูเฮ้ยสวยว่ะ
โอ้ดัมเบิลเฮดอยู่รอบๆเลยไอ้เหี้ยดัมเบิลเฮดเล่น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 กว้างแบบ เล่นกว้างแต่รวมกันนะมือ โอเวอร์ไม่มีโซนเล่นแล้วนะโอเวอร์โซนจะหมดแล้วนะ
เร็วจังวะป้า
มันไฟมันแยกป่ะลูกแต่ว่าไดมอนด์เฮดตอนนี้เยอะมากเลยลูก
โอ้กูไม่ไหวกับพี่เปากับไอ้นี่ว่ะ อะไรอ่ะ
เอ้ยไอ้คนเขาบอกเขาเป็นไรอ่ะลูก เขาไม่พอใจในความสัมพันธ์ของเราอ่ะ
ช่างแม่งมันดิป้า
เอ้าผมได้ยินนะพี่เปา
เอาเปล่า เดี๋ยวกูขอดูก่อนเอ๊ะทำไมแปลกๆวะ เขาเอาศพไปทิ้งเปล่าวะป้า
เขาน่าจะเอาศพออกลูกหนูเห็นเขาวิ่งไหมหลังบ้านฝั่งซ้ายอ่ะหนูดูเขาวิ่งดิ4 คูณ 100วิ่งแข่งกันนะวิ่งออกไปกักเลยหนูดูดิลูก
โอ้ข่วยพี่มืดกูซวย
ป้า
โอ้พี่มืดกูซวย
หนูดูเขาวิ่งดิ
ศพออกจริงเหรอ
ไดมอนด์เฮดแบบพอได้ศพปุ๊บเขากินยาวิ่งแล้วเขาก็วิ่งเลยเนาะ
อุ้ยพี่มืดเอาไปหนึ่งหัวพระเจ้า
เฮ้ยเหมือนรีซอร์มาช่วยเลยอ่ะใช่รีซอร์ป่ะอ่ะไม่ได้ใช่อ่ะ
ไม่ใช่พี่นั่นอันนี้เป็นอันนี้ปะที่ชื่อคิมหรือคินปะ
พี่คิมพี่คิมพี่คิม ตายเยอะอยู่นะชีวิตเบสอ่ะ
โอ้โอเวอร์หมดละ
โอเวอร์ไม่มีเพื่อนให้ชุบแล้วอ่ะ เพื่อนโดนเอาออกหมดเลย
ถ้าเขามี AD เหมือนเดิมเขาจะมี AD อยู่เขาสามารถชุบฝ่ายตรงข้ามขึ้นมาเพื่อฆ่าอีกครั้งเพื่อได้สกอร์ได้สายฟ้า คมจังวะ
หนูอยากฟังเขาด่ากันไหมลูก
ไม่อยากครับ
โอ้กูไม่ไหวว่ะกับไอ้นี่นะโอ้อะไรเนี่ย ไหวมันจริงนะ นานอะไรไม่นานแล้วถ้านับตามความจริงอันนี้คือ OVER หมดแล้วเขาแค่ไล่ปิดแบบ ปิดเฉยๆอะ ไฟใหญ่มันหมดไปแล้วมันไม่ได้นานเลยเอาจริงๆอันเนี้ย เนี่ยเขาหมดไปแล้วดูดิมี double head แล้วตรงนี้ รถกูโดน EMP ไหมเนี่ย กูไม่มีกล่องเลยนะ ไม่น่าโดนเนาะ
พูดอะไรอยู่ดีจะพูดก็พูด
เก่งแล้วไม่ใช่มันเก่ง